สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปียผมนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่แบบถ่ายไว้นานมากนะคะ ตั้งแต่อยู่ม.3 นะคะ ตอนนี้คือแบบจบม.4 แล้วทุกคน แต่ว่าจบม.4 ในที่นี้ก็คือจบเทอม1นะคะ เทอม2ก็อยู่บ้าน โอเคเข้าเรื่องนะคะ เราเป็นคนที่แบบชอบเล่นสีผมมากทุกคน ผมเสียเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้คือในภาพนะคะ ก็คือ เอ๊ะในวิดีโอดิ ในวิดีโอนะคะ ก็คือแบบตอนที่แบบยังไม่ได้ทำสีผมนะคะ ผมก็คือสวย แต่ว่าตอนนี้คือแบบไม่ได้เลย คือแบบวงการที่แบบย้อมสีผมใช่ไหมทุกคน แบบเข้าแล้วออกยากมาก คือแบบบอกกับตัวเองว่าจะไม่ย้อม แต่ว่ามันก็ไม่ได้อะเวลาย้อมนะคะ เราก็จะชอบกัดสีผมนะคะทำนู่นทำนี่แบบไม่ไหวเลยทุกคน แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมเสีย ผมแห้ง ชี้ฟูแบบไม่สวยเลยนะคะ ทางที่ดีคือแบบเราเก็บผม <laughs> ไว้ดีกว่า ไม่ต้องย้อม โอเคนะ เราจะมาเล่าแบบ เราเป็นคนที่แบบเปียผมไม่ได้นะคะ ตั้งแต่ประถมก็เปียไม่ได้ ขึ้นมามัธยมปีแรกก็เปียไม่ได้นะคะ แต่ว่าเรามาอยู่หอแบบมันก็แบบให้เราฝึกหลายๆอย่างใช่ไหมทุกคน อันนี้คือรูปม.ต้นนะคะ ม.ต้นคือแบบเปียผมไม่ได้ ผมสั้นจู่ๆมาก อันนี้คือแบบให้เพื่อนเปียนะคะ อันนี้คือตอนที่แบบคริสต์มาสค่ะ นี่ก็คือแบบซึมมาก ดูเหมือนแบบไม่มีความสุขนะคะ ผมสั้นมากตอนนั้น แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็คือช่วงที่แบบเปียผมเองได้นะคะ ก็เปียกัน นี่คือเพื่อนๆนะคะ น่ารักมาก คิดถึงมาก อันนี้ม.3 นะคะ เป็นเด็กกระป๋อยหลอยมาก เฮ้ย เพื่อนนุช ใช่ แล้วอันนี้ก็คือแบบเปียได้นะคะ อันนี้ตอนแบบกลับมาอยู่บ้านนะคะ แล้วก็เปียผมเองคนเดียว ทำอะไรก็แบบทำ อยากทำอะไรก็ทำ ทำทรงผมอะไรก็คือแบบ ถ้าเปียผมได้คือแบบเราก็มีความสุขนะคะ แบบไม่ต้องให้คนอื่นเปียให้ก็ทำจัดทรงเองแบบเนี้ย ทุกคนเราพูดเดียวไหม ใช่ อันนี้คือแบบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย